วันนี้ตำนานของพระนักพัฒนายังคงจรดจารึกเหนือแผ่นดินอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ดินแดนที่เคยซุกซ่อนตัวอยู่ในขุนเขา ท่ามกลางความแห้งแล้งตราบจนพระครูบาชัยวงศาพัฒนาหรือพระครูบาวงที่เดินทางธุดงค์อบรมสั่งสอนธรรมะของพระพุทธองค์ให้กับชาวบ้านและชาวเขาในที่ต่างๆทางภาคเหนือมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มหรือวัดพระบาทห้วยต้มเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับชาวบ้านชาวเขาจากที่ต่างๆ ที่ท่านได้อบรมสั่งสอนมาก็ได้อพยพย้ายถิ่นฐานติดตามมาอยู่กับท่านและช่วยกันพัฒนาดินแดนแห่งนี้ให้เจริญงอกงามจนถึงปัจจุบัน
ศูนย์พัฒนาโครงหลวงพระบาทห้วยต้มเนี่ย ความเป็นมาก็คือ ในปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในปีประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ มี พระอริยสงฆ์คือหลวงปู่ครูบาชัยวงศานะครับซึ่งชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าหลวงปู่ครูบาวงนะครับก็หลวงปู่ได้มาอยู่ที่หมู่บ้านพระบาทห้วยต้มพอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เป็นจุดกำเนิดของโครงหลวงตรงนี้นะครับท่านมาเยี่ยมในพื้นที่โดยตรงเลยนะครับพูดคุยแล้วหลวงปู่อาจจะทูลขอในหลวงท่านก็คงจะพระราชทานโครงการหลวงในช่วงตอนนั้นนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงขนาดใหญ่นะครับ
มีเมตตาถ้าครูบาองค์นี้เมตตาที่สุดนะครับ ถ้าไม่ใช่ครูบาองค์นี้ก็พวกเราก็จะได้มาไม่ได้มาอยู่นี่ครับ
เป็นสินค้าสำหรับชุมชนได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นงานฝีมืองานภูมิปัญญาอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ ค่ะก็เป็นรายได้ที่บางครอบครัวเขาถือเป็นอาชีพเลยก็มี
แม้วันนี้พระครูบาวงจะมรณภาพไปนานแล้ว แต่สิ่งที่ท่านฝากไว้ให้กับแผ่นดินและผู้คนของอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ได้ออกผลงอกงามทั้งผู้คนแห่งบ้านพระพุทธบาทห้วยต้มหรือวัดพระบาทห้วยต้มที่ยังคงยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาและการพัฒนาที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้น ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อพระนักพัฒนารูปนี้พระครูบาชัยวงศาพัฒนาพระครูบาวง